จุลินทรีย์น้ำมะพร้าวนี่ก็คือเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ได้จากการหมักน้ำมะพร้าวสามารถใช้แทนจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์ อี เอ็ม ส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสารไซโตไคนินนะครับจากน้ำมะพร้าวตัวนี้จะเป็นตัวช่วยขยายเซลล์พืชทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีวิธีการทำนี่ผ่ามะพร้าวเราจะผ่าเอาเฉพาะน้ำจากที่เราผ่าเอาน้ำมะพร้าวเรียบร้อยเติมนมเปรี้ยวลงไปนมเปรี้ยวเนี่ยเราใช้ขวดเล็กนมเปรี้ยวเนี่ยจะมีจุลินทรีย์กลุ่มแลคโตบาซิลลัสขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมแป้งข้าวหมากแค่หักมานิดเดียวนะครับแล้วก็ขยี้ให้ละเอียดผสมลงไปเลยแป้งข้าวหมากเนี่ยจะช่วยในการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ได้ดีจะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มของยีสต์สุดท้ายเลยก็คือซีอิ๊วดำช่วยพรางแสงให้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวที่มีอยู่ในน้ำมะพร้าวเราก็จะใส่แบบประมาณช้อนหนึ่งคนให้เข้ากันกรอกใส่ขวดปิดฝาเก็บไว้ในที่ร่มอย่าให้โดนแดดประมาณ สามถึงสี่ วันสามารถที่จะนำไปใช้งานได้ในการลดพืชผักเราจะผสมในอัตราส่วน สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเอาไปราดรดกองปุ๋ยหมักเราก็จะใช้อัตราส่วน ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเราจะไปทำปุ๋ยหมักเราสามารถใช้ตัวนี้เป็นหัวเชื้อแทน อี เอ็ม ได้เลย ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวนะครับจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวนี่ก็คือเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ได้จากการหมักน้ำมะพร้าวซึ่งจะเป็นส่วนประกอบของจุลินทรีย์หลายตัวมากถือว่าเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ได้เลยสามารถใช้แทนจุลินทรีย์ชนิดต่างๆแล้วก็ใช้เพิ่มประสิทธิภาพของจุลินทรีย์ชนิดอื่นอย่างเช่นเรานำไปเพิ่มประสิทธิภาพให้กับจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาทำนะครับเป็นมะพร้าวสองลูกซึ่งเราจะผ่ามะพร้าวแล้วก็เอาน้ำมะพร้าวสดๆเลยเราจะใช้เป็นมะพร้าวน้ำหอมก็ได้นะครับหรือเป็นมะพร้าวแกงเราก็ได้แล้วก็จะมีซีอิ๊วดำแล้วก็นมเปรี้ยวหนึ่งขวดตัวนี้ก็มีแป้งข้าวหมากภาชนะใช้ผสมก็มีมีดไว้ผ่ามะพร้าวมีกรวยไว้กรอกแล้วก็มีขวดไว้ทำการหมักก็มีช้อนไว้คนนะครับ วิธีการทำนี่ง่ายๆเลยก็คือเราผ่ามะพร้าวเราจะผ่าเอาเฉพาะน้ำนะครับ จากที่เราผ่าเอาน้ำมะพร้าวเรียบร้อยนะครับเราก็จะเติมนมเปรี้ยวลงไปนมเปรี้ยวเนี่ยเราใช้ขวดเล็กเพราะว่านมเปรี้ยวเนี่ยจะมีจุลินทรีย์กลุ่มแลคโตบาซิลลัสขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมแป้งข้าวหมากแค่หักมานิดเดียวนะครับแล้วก็ขยี้ให้ละเอียดผสมลงไปเลยแป้งข้าวหมากเนี่ยจะช่วยในการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ได้ดีจะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มของยีสต์ถ้าเกิดไม่มีแป้งข้าวหมากท่านสามารถหาซื้อข้าวหมากที่ทำแล้วไว้รับประทานเราสามารถใช้เป็นน้ำข้าวหมากก็ได้สุดท้ายเลยก็คือซีอิ๊วดำเพราะว่าซีอิ๊วดำเนี่ยวัตถุประสงค์ของเราเราจะเอาไปช่วยพรางแสงให้กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวที่มีอยู่ในน้ำมะพร้าวเราก็จะใส่แบบประมาณช้อนหนึ่งพอใส่แล้วเราก็คนให้เข้ากันครับหลังจากที่เราผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันเรียบร้อยต่อไปเราก็จะกรอกใส่ขวดปิดฝาแต่ให้ปิดพอหลวมๆเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะขยายตัวได้เร็วมากแล้วก็จะเกิดแรงดันอากาศค่อนข้างที่จะเยอะถ้าเกิดปิดแน่นเกินไปเนี่ยขวดอาจจะแตกได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือเราจะเก็บไว้ในที่ร่มอย่าให้โดนแดดประมาณ สามถึงสี่ วันเขาก็จะเริ่มใช้ได้เราถึงสามารถที่จะนำไปใช้งานได้ นี่นะครับตัวอย่างจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวหลังจากที่เราหมักไปแล้วห้าวันเนี่ยก็จะมีฟองอากาศขึ้นมีวุ้นขึ้นวิธีการผสมในการลดพืชผักเราจะผสมในอัตราส่วน สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเราผสมเสร็จเราก็ใช้มือกวนหน่อยนึงนะครับต่อไปก็คือการลดเลยจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวเนี่ยการใช้งานค่อนข้างจะหลากหลายถือว่าเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์เพราะว่ามีจุลินทรีย์เนี่ยหลายชนิดมากอย่างเช่นเราเอาไปราดรดกองปุ๋ยหมักเราก็จะใช้อัตราส่วน ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรราดลงบนวัสดุที่จะทำปุ๋ยหมักหรือไม่เราก็เอาไปปรับปรุงดินให้มีความร่วนซุยให้ดินฟูขึ้นเนี่ยเราก็จะใช้ ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรผสมกันแล้วก็ราดเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเราจะไปทำปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆเราสามารถใช้ตัวนี้เป็นหัวเชื้อแทน อี เอ็ม ได้เลยนะครับจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวหลังจากที่เราหมักแล้วเป็นแล้วเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ใช้งานไม่เกินหนึ่งปีถ้าเราจะขยายเชื้อต่อก็เติมอาหาร สำหรับท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่ถ้าเกิดมีน้ำมะพร้าวเป็นมะพร้าวแก่ที่ไม่ได้ใช้จะทิ้งก็ลองมาทำสูตรนี้ดูในน้ำมะพร้าวเนี่ยจะมีจุลินทรีย์อยู่หลายชนิดแล้วก็มีสารอาหารน้ำตาลอีกหลายชนิดซึ่งเป็นอาหารชั้นเลิศของจุลินทรีย์ที่เราจะขยายแล้วก็จะมีพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสารไซโตไคนินนะครับจากน้ำมะพร้าวตัวนี้จะเป็นตัวช่วยขยายเซลล์พืชทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีลองมาทำสูตรนี้ดูรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ